มาโดนเก็บเลย
อ่ะสวัสดีซี่สุภูสุคนครับผมเมื่อนี้ขิมาตามหวยซ่องเงินล้าน
มึงหรือบ่
กับพ่อแต้ม ทีมงานพ่อแต้มส่งมาให้เนาะพ่อแต้ม
แม่นครับแม่นครับ
อืมอันงวดที่แล้วก็เข้าตรงๆมันบ่
เนื้อศูนย์สามเข้าตรงๆงวดนั้นก็เข้าได้งวดเขาเข้าสี่สาม
อืมงวดที่แล้วเข้าศูนย์สามตรง โอ้งวดที่สามก็เข้า
แม่น
เอางวดที่สามในโลงอยู่ดิ
โลกอยู่แต่วันสี่สามคอยตัด
เอาอันนี้
บ่มักเลขที่
อันนี้มาเบิ่งหลักฐานของเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
อืม สุดเต็มเพิ่นเข้าตลอด
อันนี้หลักฐาน
แต่ว่าเจ้าของมาตัดออกไหม
โอ้เออแม่นคนเข่าอยู่ได้ลงอยู่
อืม
เอา
อืม
เนี่ยชุดเตรียมเพิ่น
ฟังกันเด้อพี่น้อง
อืมสุดเต็ม
บอกว่าแต้มเด้อลงให้หมด
วิ่ง วิ่งศูนย์กับแปดเนาะมาเน้นที่แปดมาเข่าตัวร่อง
อืม
ส่วนตัวเน้นกับส่วนตัวเน้นบ่เข่าก็มาเข่าตัวร่อง
อืม
เลขจับคู่เขาเข่าศูนย์สามตรงเนาะ
แม่น
เลขนี่เพิ่นส่งมาให้เห็นบ่พ่อแต้ม
แม่นครับ อยู่ตรงกัน
อ่ะมาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง
ลงลง เขียนก่อน
เบิ่งเด้อโอ้ลงอยู่เต็ม
อืม
หวยซองเงินล้านได้อพี่น้องเด้อ
เบิ่ง สิบหกเนาะ
ตีขากล่องเด้อยัดเข้าไปแน่ เอาไปได้เบิ่งชัดๆ
อืม โอ้
สิบหกมีนาคม
อืม
ครับ
นี่ข้อ สองห้า หกเจ็ด งวดนี้ก็มั่นใจได้พี่น้องเด้อ ครับเลขเด็ดหวยซองเงินล้านนะครับ แต่ว่าเลขหวยซองเงินล้านพี่น้องไป
ก็ไปกลับกันเด้อ
ครับ
เอากัน
ครับผม
มันจะไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเด้อ
โอ้เบอร์โทรเป็นอีหยังโอ้โอ้เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เมียมไปแล้ว
โทรมาพี่ก็ได้ โทรมาพี่ก็ได้
บนล่างนะครับ
เดี๋ยวไปเฮ็ด ไปเฮ็ดอันนั้นใหม่ก่อน มันโอนบ่ได้ แล้วเขาธนาคารจะเข้าก็ ให้เขาเฮ็ดไอ้ ไม่ได้พัดให้
บนล่างว่าพ่อแต้ม
ครับเป็นบนล่างต้องเทือมาบนต้องเทือมาล่าง
บนบนล่าง
ครับห้ากับเจ็ดได้พี่น้องเนี่ย ห้ากับเจ็ดเน้นที่เจ็ดนะครับ ครับส่วนจับคู่มากกับมี หลักหาพี่น้อง ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด ชุดเต็มได้พี่น้อง ห้าแปด ครับนี่คือหลักหา ครับส่วนหลักเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดนะครับ บัดนี้งวดนี้เพิ่นเน้นมาให้ ทั้งสองตัวได้พี่น้องเด้อ ครับ ครับ แต่ว่ากาเลขเป่าเฮากันระวังไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อ เจ็ดเจ็ดนะครับ อันนี้คือชุดเต็มนะพี่น้องสี่หาง นะครับ เอาวันที่สิบหกนะพี่น้องเนาะสิบหกมีนาคมสองห้าหกเจ็ด เลขเด็ดหวยซองเงินล้านนะครับบนล่างวิ่งรูดห้ากับเจ็ดเน้นที่เจ็ด นะครับ แต่ว่าจับคู่ก็มีห้าหนึ่งห้าสามห้าเจ็ดห้าแปด เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด ครับเน้นที่ห้าเจ็ดห้าแปด เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามนะพี่น้อง แต่ว่าตัวที่บนเน้นเฮามักเฮาเก่าน้ำกระไดเนาะครับเนาะ ครับเอางวดนี้ประจำกับข้ออวยพรคอยเข้าปังๆเข้าตรงๆอีกเด้อ เอฟ ซี ก็จะได้โศกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับ เอาสอบก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดก็อย่าลืมไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะหาเป็นจังโศกจังบุญนะครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข่อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โศกตาลาบให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มี
กำลังปรับมุมกล้องแป๊บ
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ สิบหกมีนาสองห้าหกเจ็ด หวยซองเงินล้านงวดที่แล้วก็เข้าศูนย์สามตรงเด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้บนล่างวิ่งห้ากับเจ็ด เน้นที่เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวบ่าวแหลมอ่านก่อน <laughs> สรุปก่อน ส่วนจับคู่คือชุดเต็มนะพี่น้องชุดเต็ม ห้าหนึ่งห้าสามห้าเจ็ดห้าแปด เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด ชุดเต็มพี่น้อง กับมีตัวเน้นเพิ่นก็เน้นให้มาอยู่ ห้าเจ็ดห้าแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามนะพี่น้องเด้อ
สรุปจบก่อนแล้ว
เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผมมักตัวใดชอบตัวใดพิจารณาเบิ่ง
แคปหน้าจอ
หาซื้อสลากกินแบ่งหรือว่าลอตเตอรี่กันขันบ่มักกะพานนะพี่น้องเด้อ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเอาก็ขอให้พี่น้องเฮาสุขๆมันๆเรื่อยๆเฮงปังๆกันสุขผู้สุขคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับผม